นะพระอาจารย์เขาบอกว่าพระอาจารย์อยู่ที่นี่เนี่ยนะจริงๆแล้วอยากจะให้พระลูกวัดมาอยู่ด้วยแต่ทีนี้ว่าไม่มีเหรอพระอาจารย์
มันไม่มีเขาไปอยู่วัดใหญ่ๆหมด
โอ
แล้ววัดเรามันอ้ยู่ติดกับวัดจันทร์วัดจันทร์ก็วัดใหญ่วัดดัง
อ๋อฮะ
วัดหลวงพ่อโม
อ่าฮะ
มันก็พระเขาส่วนมากเขาก็ไปโน่นหมด
โอ้พระพระอาจารย์ไม่เหงาเหรอวัดวัดออกจะใหญ่โตแล้วพระอาจารย์มาเป็นเจ้าวาดแล้วมี
มัน มันก็ธรรมดานะโยม
มีพระอยู่รูปเดียว
ธรรมดาธรรมดา
เหรอฮะ
ไม่ไม่มีอะไรไม่คิดมากจะอยู่อยู่ไปเรื่อยๆแต่ปีนี้เข้าพรรษา
ไม่คิดมาก อืม
<coughs> ทางเจ้าคณะภาคเขามีนโยบายจัดพระ
อ๋อจัดพระ
เข้าทุกวัด
อ๋อเข้าทุกวัด
วัดไหนเยอะก็เอามาวัดน้อย
อ๋ออ๋อเอาเคลียร์มานะเคลียร์มา
ปีนี้น่าจะมีพวกอยู่
อ๋อ ไม่พระอาจารย์การเป็นเจ้าวาดเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายนะพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์จะหาค่าใช้จ่ายที่ไหนมาทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าดูแล
บิณฑบาตโยมบิณฑบาต
อ๋อ
ก็มีปัจจัยมั่งเช้าละสองร้อยสามร้อยก็ได้
อ๋อ
<coughs> แล้วก็โยมเขาถวายมั่งอะไรมั่งมีมันก็ไม่เยอะหรอกโยมแต่มันพอมี
อ่ะ พอมี มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟ
อืม
เลี้ยงสัตว์ในวัดมั่งอะไรมันก็ว่า
เลี้ยงสัตว์ในวัดเพราะตอนนี้เนี่ยในวัดก็โอ้โห สัตว์เยอะนะ
<laughs> หมาแมว
นะ หมาแมวเยอะหมาแมวนี่เขาเอามาปล่อยหรือหรือมันมาเองฮะ
<coughs> โยมมามาปล่อยเลยโยม
โยมเอามาปล่อย
<laughs> มาปล่อยตัวเล็กๆเลี้ยง
โอ้ ยิ่ง ยิ่งเขาเห็นว่าเป็นวัดร้างด้วยนะเขาก็เอามาปล่อยอะนะโอ้นะฮะ
ปล่อยเรื่อยปล่อยเรื่อย
ปล่อยเรื่อยนะแล้วทุกวันเนี่ยเห็นผมมาถึงเนี่ยเห็นพระอาจารย์ ไปทำโบสถ์แล้วพระอาจารย์ไปทำอะไรที่โบสถ์
ทาสีพญานาค <laughs> ลงสีลงสี
ทาสีพญานาคอันนี้เสร็จหรือยัง
ยังจะเสร็จสองตัวเหลือสองตัวโยม
เหรอแล้วช่างอ่ะพระอาจารย์ช่างจ้างช่างมากี่คนนะทำโบสถ์ ต่อวัน
ถ้าตอนก่อเนี่ยวันละสองคน
อ๋อ วันละสองคน
วันละ ช่าง ก็ถามช่างเขาช่างเขาเขาเป็นคนเรียกค่าแรงเอง
อืม
ถามช่างที่ก่อเป็นช่างคนเป็นช่างเขาก็เอาวันละสี่ร้อย
ครับ
แรงงานอีกสามร้อยตกวันละเจ็ดร้อย
โอ้ โอ้จริงๆเขาไม่ค่อยไม่ไม่สูงถ้าไม่ถ้าไป
ไม่สูงไม่สูง
เออถ้าเป็นในในในเขตเมืองนี้ก็น่าจะสูงกว่านี้ อันนี้เป็น
โอ้ก็มาเป็นยี่สิบเจ้านะ
อะไรฮะ
มาแล้วไม่รับไม่เอา
อ่าฮะ
มายกหินแล้วก็กลับไม่ไหวหลวงพ่อไม่ไหวไม่ไหวไป
โอ้หินมันหนักนะ
พอหินก้อนหนึ่งยี่สิบโล
โอ้ศิลาแรงอะนะ
ศิลาแรง
พอยกปุ๊บบอกไม่เอาแล้ว
แล้วมันก่อสูงด้วย
โอ้ ก่อสูงด้วยนะ
แปดเมตร
แปดเมตรโอ้โหแบบ โอ้พอยกปุ๊บไม่เอาแล้ว แล้วโอ้นะฮะ
แต่คนที่ก่อเป็นผู้หญิง ที่รับนี่เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงด้วยเหรอฮะ
ผู้หญิง
ที่มาก่อเนี่ยนะ
ผู้หญิง
แล้วจนเสร็จเนี่ยนะฮะโอ้โห
เสร็จคนเดียวเลย
คนเดียวเลย
แต่ตอนแรกเขาก็
โอ้
ไม่นี่หรอกตอนแรกเขาไม่ดีขาขาเขา
อืม
ลุกเดินไม่ไหว
อ๋อ
อาตมาไปรักษาเขาหายเขาเลยว่าเขาเป็นช่างก็เลย
เอาเหรอ
เป็นช่างก็เลยเอ้าถ้าเป็นช่างก็มาช่วยหน่อยเขาก็เลยมาช่วยเขาก็เลยถาม้ค่าแรงเขาเขาเลยเอาแค่สี่ร้อย
โอ โอ้อันนี้สงนะ
เขาช่วย
อ๋อเขาเป็นอะไรขาเขาเป็นอะไรอะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะโยมแต่มันบวมอย่างเงี้ย
อ่าฮะมันบวม
นั่งก็ไม่ลง
นั่งก็ไม่ลง
ถ้านั่งลงแล้วก็ยืนไม่ได้
แล้วพระอาจารย์รักษายังไงอ่ะพระอาจารย์รู้สูตร
ก็ยาโบราณนั่นแหละโยม
ยาโบราณ
ยาต้มโบราณยาสมุนไพรโบราณ
โอ้พระ โอ้พระอาจารย์ก็มีมีวิชาทางแพทย์โบราณด้วยเหรอ
ก็พอพอรู้อยู่โยม
พอรู้
ยารักษาเส้นเอ็น
อ่า
พวกอัมพฤกษ์อัมพาต
อ๋อปรากฏว่าเขาหาย
ใช่
ก็เหมือนกับตอบแทนด้วย นะตอบแทน
เอ่อมามาช่วยสร้างโบสถ์
ช่วยสร้างโบสถ์โอ้แต่แต่เขาก็เป็นผู้หญิงเราว่าสร้างโบสถ์แล้วมายกหินโอ้โหอันนี้
ผู้หญิง ผู้ชายยังถอยอ่ะ
ผู้ชายยังถอยเลยนะโอ้เนี่ย
เขาก็มาเขาช่วยมาช่วยผู้หญิงมาช่วยเขาดีใจเขาหายเขาดีใจเขาก็มาช่วยสร้างโบสถ์
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อฮะฮะฮะนะเอ่อพระอาจารย์ตอนนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายมันมีอยู่แล้วแหละจะต้องจ่ายรายวันต้องอะไรพระอาจารย์ไปคุยยังไงกับวัดจันทนารามท่านถึงเมตตาให้พระอาจารย์จัดสร้างวัตถุมงคล
อ๋อ ก็ไปขอหลวงพ่อ องค์ปัจจุบันนี่แหละหลวงครูสุวรรณปักษธร
อ่าฮะ
ไปขออนุญาตท่านสร้าง รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโม
อ๋อ
ที่ เหลือห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะได้เสร็จ
ครับ
จะได้เสร็จสมบูรณ์
อืม อืม
ท่านก็เลยอนุญาตให้สร้าง
อ๋อจริงๆท่านชื่อหลวงพ่อทองเนี่ยนะ นะหลวงพ่อทอง
ชื่อชื่อชื่อท่านชื่อหลวงพ่อทองแหละ
หลวงพ่อทองพระครูสุวรรณปักษธรนะท่านเจ้าวาดวัดจันทนารามท่านเมตตาอนุญาตให้จัดสร้าง
ใช่ ใช่
โอ้ปกตินี่ปกตินี่จะต้องเป็นพวกบรรดาเซียนพระนักสร้างไปขอนะ นะแต่นี่พระอาจารย์ได้รับความเมตตานะจัดสร้าง นะรุ่นนี้เนี่ยนะจัดสร้างเป็นรูปหล่อปั๊ม
ใช่
นะปั๊มแล้วก็นะโอ้โหพิมพ์นะพิมพ์แบบถอดถอดแบบเก่าเหรอฮะ
ถอดแบบเก่าอยู่
ถอดแบบเก่านะ
แบบรุ่นอาทิ
รุ่นอาทิ
ตอนนี้เขาก็ไปหลายหมื่น
นะ อ่าฮะอ่ะ
ห้าหมื่นสี่ห้าหมื่น
เหรอเราสร้างทั้งหมดกี่กี่เนื้อพระอาจารย์
เนื้อมีเนื้อเนื้อเงินกับเนื้อระฆังเลยโยม
เนื้อหลักๆโอ
เนื้อ้เงินก็ตาม
เนื้อหลัก อ๋อก็มีเนื้อทองคำเนื้อทองคำนี้สร้างไม่เกินสิบเก้าองค์
ใช่โยม
นะตามจองนะจองเท่าไหร่ก็ก็ก็สร้างเท่านั้นเนาะนะเนื้อเงินไม่ตัดปีกต่อโค้ดเก้ารอบเนื้อเงินอุดอุดมมวลสาร นะสามร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนื้อทองระฆังผสมมวลสาร เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เนื้อเงินฝังเพชรนำเลิกนะสมนาคุณยกลัง นะ เนื้อทองระฆังผสมมวลสารสามกษัตริย์ฝังเพชรนำเลิกแล้วก็เนื้อทองระฆังโอ้โหพระอาจารย์ นะ ทำอย่างนี้มันก็ต้องใช้ใช้ทุน
ก็พวกเดียวกัน
อ๋อเหรอฮะ
โรงงานเป็นเพื่อนฝูงกันแต่สมัยเป็นฆราวาสนั่นแหละ
อ๋อ
คือเขาเขาทำก่อนเดี๋ยวจำหน่ายเสร็จค่อย
อ่าฮะ
ได้เงินจากจำหน่ายแล้วก็ไปจ่ายเขา
อ๋ออย่างนั้นอ๋อนะฮะ
<laughs> คือไม่ได้ไม่ได้ลงทุน
ก็ก็ก็เท่ากับ
ได้ลงทุนหน่อยเดียวก็ต้องทำบล็อกนี่แหละบล็อกปั๊ม
ทำบล็อก บล็อกปั๊ม
หมื่นกว่าบาทสองหมื่น
อ๋อฮะฮะแล้วก็เราเราก็ทำทำโบชัวด้วยนะเนี่ย
ใช่
นะทำโบชัวโบชัวไปวางที่ไหนบ้างอะ
อ่า เอ่อทำเบอร์ชัวร์
วางที่วัดจันทร์เนาะนะอันนี้เราเปิดจองที่วัดจันทร์
จองที่วัดจันทร์
แล้วที่ไหนด้วยฮะศูนย์พระเครื่องมีไหมฮะ ศูนย์พระเครื่องอ๋อศูนย์พระเครื่องก็เยอะด้วยมีมีมีศูนย์พระเครื่องอยู่นะครับ
พระเครื่องเขาก็จะช่วยเป็นลัง
นะ นะ
ยกกล่องยกกล่องเครื่องเขาช่วยยกกล่อง
อ๋อมีศูนย์พระเครื่องนะครับนะหลวงพ่อโมอันนี้เราเรา คือคือพูดง่ายๆอ่ะ เราขอวัดเขาแล้วก็จัดพิธีอะไรที่วัดเลย
ที่วัดหมดโยม
นะส่วน
ก็เหมือนวัดจันทร์สร้างแหละ
อ่าวัดจันทร์เหมือนวัดจันทร์สร้างเลยแหละ
ใช่ใช่
นะแต่ว่าปัจจัยเนี่ย นำมา
เอามา ปัจจัยก็มาถวายวัดเกาะ
ถวายวัดเกาะนะเพื่อ
ญาติญาติโยมพวกกรรมการพวกนี้เขาจะมาถวายวัดเกาะ
อ่าฮะฮะอ๋อถวายวัดเกาะนะครับนี่ฮะก็นะครับเกจิทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดยี่สิบเจ็ดรูปที่นิมนต์ไว้แล้ว
อืม
กำหนดพิธีปลุกเสกแล้ววันอังคารที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม นะเกจิโอ้โห เกจิดังๆทั้งนั้นเลยนะนิมนต์มาปลุกเสกเนี่ยนะฮะหลวงปู่จือหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเฉลิมหลวงปู่บุญมาหลวงพ่อบัวลอยหลวงพ่อนงหลวงพ่อบุญค้ำพระอาจารย์อดิเรกนะครับหลวงพ่อวิชัยหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่พระมหาสุรศักดิ์หลวงพ่อปัญญาหลวงพ่อคัมภีร์นะหลวงปู่สมบุญ นะหลวงพ่อทองวัดจันทนารามหลวงพ่อทองวัดดอนไก่ดีนี่หลายทองเลยนะเนี่ย นะหลวงปู่อุทัยวัดสะสองตอนนะหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์หลวงพ่อช้างวัดจุกเชอหลวงพ่อเหินนะเพชรบูรณ์นะหลวงพ่อตีวัดดอนเนรมิตหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอพระอาจารย์สิริวัดทรงเสวยนะพระอาจารย์อัดนะวัดวังเคียนหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อกลันวัดดงน้อยลพบุรีโอ้โหนะเกจิเยอะทีเดียวนะมวลสารพระอาจารย์มวลสารนี่พระอาจารย์ได้มวลสารอะไรที่ไหนมาบ้าง
มวลสารก็มีนี่แหละรุ่นอัฐิมั่งกระตุดกระตุดโทนหลวงพ่อโม
อ่า ครับ
กระตุดโทนหลวงพ่อกวย
ครับ
แล้วก็กระตุดโทนหลวงพ่อ เชื้อ วัดบำเพ็ญบุญ
โอ้ โอ้ นะมวลสาร
เยอะโยม
มวลสารสุดยอดเลย
แล้วก็เหรียญคณาจารย์อีกเยอะแยะเหรียญคณาจารย์ก็เป็นร้อยมั้ง
อ่า เป็นร้อย
เป็นร้อยเหรียญที่ทันทันตัวหมด
นะฮะโอ้นี่นะส่วนมวลสารนะฮะถ้าเป็นพวกชนวนมวลสารอะไรต่างๆเดี๋ยวผมไปอธิบายให้ฟังอีกทีในรายการเพราะว่านะเยอะมากเลยนะเยอะมากรุ่นนี้นะน่านะน่าสนใจแล้วก็น่าน่าสะสมนะครับนะสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อโม นะชื่อรุ่นมหาเศรษฐีหกหกพระอาจารย์ตั้งเองหรือว่ามีคนตั้งให้พระอาจารย์
อ๋อ ญาติโยมเขาตั้งกันนะโยม
เหรอฮะคือคือเขาอยากว่าบูชาไปแล้วให้เป็นเศรษฐีนะใครบูชาแล้วก็ได้พุทธคุณทางนั้นนะนะครับ
ญาติโยมพระกรรมการนี่แหละครับช่วยกันตั้ง
นะพระอาจารย์ลองลองให้ให้แฟนรายการได้ดูนิดนึงพระอาจารย์ด้านหน้าฮะนะเนี่ยฮะเป็นอย่างนี้นะพระอาจารย์นะ
อ่า
นะนี่ฮะโอ้นะฮะ
ย้อนยุคย้อนยุคหลวงพ่อโม
หลวงพ่อ